โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ที่ผ่านมา เป็นประจักษ์พยานอันสำคัญ ถึงความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู ที่มุ่งมั่นในภารกิจอันสำคัญยิ่ง ของการอบรมสั่งสอนนักเรียน ให้มีคุณภาพทั้งด้านความรู้ ความประพฤติ และคุณธรรม จนเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองนักเรียน ต่างพากันส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาโดยมีอัตราสูงขึ้นทุกปี โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2481 โดยขุน
ชาญ
วินิจกิจ บริจาคที่ดินจำนวน 14 ไร่ 44 ตารางวา ให้เป็นที่ปลูกสร้างโรงเรียน โดยมีนายประดิษฐ์โพจีนเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบัน โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร เปิดสอนระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดำเนินการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ภายใต้ปรัชญาที่ว่า คุณธรรม นำความรู้ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการทางการศึกษา การพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้ง การจัดการบูรณาการเรียนรู้ ตามความเหมาะสมกับธรรมชาติของรายวิชาต่างๆ นักเรียน จึงสามารถพัฒนาตนเอง ทั้งทางด้านความรู้และคุณธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้
ที่เคยคิด
มีทักษะ
ให้ชีวิตเป็นดังฝัน
ในการแสวงหาความรู้
ไปไกลกว่าคืนวัน
ได้ด้วยตนเอง
มีปัญหา
มีนิสัยใฝ่เรียนรู้
จะอยากดี มีหรือจน
รักการอ่าน
ทุกคนมีความหวัง
ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้
การศึกษา คือพลังชุบชีวา
มีทักษะในการคิด
การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา
วิเคราะห์ และสร้างสรรค์
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา
มีทักษะในการดำรงชีวิต
ขอเป็นนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา
มั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก
โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย
และมีคุณธรรม
ร่วมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
มีความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ สืบสานประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา
โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร
จะอยากดี มี หรือจน
ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ
ความหวัง การศึกษา คือพลัง
โดยมีเป้าหมายสูงสุด
ชุบชีวา
คือการพัฒนานักเรียน
ช่วยชุมชน
โดยจัดระบบการบริหารการจัดการที่ดี
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่าย
จัดบรรยากาศและวัฒนธรรมการปฏิบัติงาน
ของเด็กนักสู้
แบบกัลยาณมิตร
รู้จักเรียนรู้ตลอด
ผนึกพลังสร้างสรรค์
โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย
ร่วมรับผิดชอบ นำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
โรงเรียนไทยพัฒนา
เข้ามาใช้ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา
เด็กไทย
ด้วยตระหนักในภาระอันสำคัญ คือการให้บริการทางการศึกษา และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
มีบ้างไหม
ส่งเสริมศักยภาพอย่างทั่วถึง
ให้ชีวิตเป็นดังฝัน
โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร
ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา
จึงจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน
จะยากดี
ให้เอื้อต่อการเรียนรู้
จน ทุกคนมีความหวัง
โดยมีครู
การศึกษา
ดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน
ชุบชีวา
จัดกิจกรรมการเรียนรู้
ใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไข
เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สมบูรณ์
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่าย
ทั้งทางด้านร่างกาย
ของเด็กนักสู้
จิตใจ
รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา
อารมณ์ สังคม
ในฝันคุ้มพลังปัญญาของ
และสติปัญญา
รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วย
บรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี
เด็กไทย
จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียน
เพื่อพรุ่งนี้
ได้เรียนรู้ตามความสามารถ
ชุมชนทั่ว
ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างนักเรียนกับครู และระหว่างนักเรียนด้วยกัน ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณลักษณะตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา จึงนับได้ว่า
มีบ้างไหม
โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร
ให้ชีวิตเป็น ฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา
สร้างคน สร้างคุณภาพชีวิต
จะอยากดี มีหรือจน ทุกคน
และสังคมอย่างสมดุล
มีความหวัง การศึกษาคือพลัง ชุบชีวา
ระหว่างปัญญาธรรม
การศึกษาใหม่
คุณธรรม
ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา
และวัฒนธรรม
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญา
พัฒนานักเรียนทุกคน
ของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญา
ให้เป็นคนเก่ง
ของเด็กไทย
คนดี
จากวันนี้ เราจะฝัน
และมีความสุข
เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา